หากทุกคนกำลังมองหาร้านเติมเกมที่มีคุณภาพถูกปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay การันตีจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สองแสน คน เตรียมพบกับโปรโมชั่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ Clever Coin คูณ สอง แอด Line Clever Pay รับโค้ดส่วนลดอีก หนึ่งร้อย บาทแบบจำนวนจำกัด และ flash sale หลายเกมดังลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ แล้วอย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix นะ เขาจะได้จ้างผมต่อนะทุกคนโอเคครับผมกาสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้นะผมจะมาเล่นตัวของ Kalista นะให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับซึ่ง Kalista ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือจะออกเป็นตัวของโยมูชิ้นแรกนะก็จะเป็นสายที่แบบว่ากึ่งกึ่งผสมตัวของเจาะเกาะหรือโจมตีจุดตายนะครับผมเอามาเน้นแบบว่ากระชากให้มันรุนแรงขึ้นในช่วงต้นเกมนะครับซึ่ง build เนี้ยจะโหดขนาดไหนเดี๋ยวเรามารอดูกันในคลิปนี้เลยก็ช่วงต้นเกมก็พยายามฟาร์มไปก่อนนะตัวของ Kalista เนี่ยจะเริ่มแบบว่าไป trade กับฝั่งตรงข้ามได้ก็คือต้องมีรองเท้าอย่างน้อยมีรองเท้าชิ้นหนึ่งนะเพราะว่าตัวของ Kalista เนี่ยเป็นตัวที่ต้องพึ่งตัวของตีเร็วกับ mobility จากการเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่มันในเรื่องของการกระโดด passive ของเขานะก็ถ้าเกิดเขามีความเร็วโจมตีที่ตีเร็วนะครับผมตัวของ Kalista ก็จะกระตีแล้วก็กระโดดได้เรื่อยๆนะครับผมนี่ช่วงต้นเกมก็พยายามให้ตัวของเซราฟีนนะกดดันเลนฝั่งตรงข้ามไปเราก็พยายามตั้งใจการโฟกัสรับ minion ก็พอครับผมโอเค จังหวะนี้แล้วเพื่อนเราเปิด first blood ไปเป็นที่เรียบร้อยตัวของ Ambessa โดน Ambessa ฆ่าตายไปนะครับผมก็เราไม่มีอะไรมากครับฟาร์มไปก่อนแล้วตัวของไอดอปใกล้จะเกิดแล้วครับผมก็ถ้าเอาได้ก็เอานะให้ตัวของเซฟินเก็บไปครับผมโอเคจังหวะนี้จีนมีนะสี่แล้วยิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ หลีกเลี่ยงการปะทะนะครับผมแต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเดินแหลมมาก็ใส่ได้ครับนี่โดน combo ไปครับผมเมื่อกี้ผมปา skill หนึ่งแล้ว minion แตกพอดีนะแล้วของมันทะลุไปโดนตัวของจีนแล้วกด skill สามกระชากต่อนะก็ combo เนี่ยไว้ใช้กดในเลนได้อยู่นะครับผมโอเค จังหวะนี้ยังไงครับฝั่งตรงข้ามตัวของมอร์กาน่าที่เล่นในหญ้าตลอดเลยนะเรา minion ใกล้ตายเดี๋ยวเราลองปาหอกทะลุไปอีกทีนึงเนี่ยผมเพื่อจะกดดันเลนฝั่งตรงข้ามได้อีกครับปึ๊บแต่ไม่ถึงครับแต่ตัวมอร์กาน่าไม่มี mana ครับผมแต่ว่าผมตอดได้นะตัวของจินล็อกขาผมเอาไว้ผมปาไปนะครับผมแต่ตัวมอร์กาน่า warp กลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยๆเล่นไปครับไม่ต้องรีบร้อนเนี่ยผม ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามน่าจะ warp กลับบ้านครับผมเราน่าจะเอาเพจป้อมได้อยู่นะก็เลนเรานี่แอบกดเขาอยู่นะไม่ได้แอบกดนะกดเลยครับผมแล้วตัวมอร์กาน่ากับจินมาเป็นที่เรียบร้อยครับขอเพจหนึ่งเพจครับสวยครับผมก็ตัวมอร์กาน่าล็อกไม่โดนด้วยนะโอเค แต่ว่าตาเนี้ยฝั่งตรงข้ามเขาแอบได้เปรียบเราอย่างหนึ่งก็คือตัวของมอร์กาน่าเนี่ยเขามี skill ในเรื่องของการกันซีซีนะครับผมโอ้โหแล้วโดนห่อผมกระชากไปครับตัวของจีนโดนไปครึ่งหลอดครับผมก็ถ้าเกิดเซราฟีนะใช้ skill ผิดจังหวะนิดนึงนะโดนมอร์กาน่ากด Black Shield counter เนี่ยอาจจะแย่อยู่ครับแต่ว่าจังหวะนี้เราเล่นได้ครับตอดไปโยดไปดึงดึงโอ้โหแล้วจังหวะนี้แฟดสวยมากครับผมตัวของเซราฟี ulti มาโดนสองครับแต่ตัวของจีนเหมือนพยายามจะแลกผมแต่ผมมีเอ็กซอร์ครับ double kill ไปครับช็อตนี้ตัวของจีนพยายามจะแลกให้เพื่อนแต่ว่าแลกไม่ได้นะเพราะผมมีเอ็กซอร์อยู่นะถ้าเมื่อกี้ไม่มีเอ็กซอร์ก็อาจจะแลกได้อยู่ครับก็เป็น fight ที่สวยงามครับจังหวะนี้เราน่าจะเอาตัวของเพจป้อมที่อีกครับอู้ระเบิดระเบิดอู้แล้วตัวของพี่หมีมาตัวของเซราฟีนพยายามจะกันให้เราแต่ว่าเราต้องทิ้งแล้วผมไม่งั้นตายคู่แน่นะโอ้โหแล้วเขาวิ่งแยกไปเอาเป็น support ที่จริงใจครับผมยอมตายแทน เอ ดี carry ก็ตอนนี้ object แรกเกิดแล้วนะเดี๋ยวดูซิว่า jungle เราจะเอาอะไรนะตอนนี้ jungle เรายังตี buff แดงอยู่เลยนะน่าจะเปิด Rift หรือเปล่าแต่ว่าทางโบลิแบร์ฝั่งข้ามนี่เขามาเปิดตัวของมังกรน้ำแล้วนะและตัวของจาวานครับเหมือนจะลงไปหรือเปล่าแต่ก็ไม่ลงครับยังตี golem ต่อครับโอ้โหอะไรจะชิวขนาดนั้นก่อนดูจากแผนที่ตอนนี้ครับผมเราเนี่ยพยายามยื้อให้เพื่อนแต่ว่าไม่น่าจะยื้อได้นะฝั่งตรงข้ามมาเยอะมากไหมแม้กระทั่งตัวของดาเรียสเนี่ยผมยังเดินมาที่ตัวของ buff มังกรตัวนี้นะแต่ว่าตัวของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามี smite นะครับผมตัวของฝั่งตรงข้ามก็ได้มังกรแบบที่เรียบร้อยโอ้แล้วจาวานเราไม่เอา object ด้วยครับผมแล้วจังหวะนี้เซฟี ulti อย่างสวยเลยครับผมแต่ว่าผมจะตายต้องถอยออกมาก่อนนะตัวของดาเรียสเข้ามาแต่ทำอะไรไม่ได้ครับแต่ตัวของ Ambessa นะฆ่าไปได้หนึ่งตัวครับตัวของ Ambessa พยายามไหลอยู่ครับผมแล้ว double kill ไปช็อตนี้ตัวของหมีใกล้ตายครับมาช่วยเพื่อนได้นะ Ambessa ไหลสุดอะไรสุดครับผมจะจังหวะนี้ครับจนถึงตอนนี้ตัวของเจ้าวันโฟนะก็ยังไม่เอาตัวของ object ให้เพื่อนเลยนะครับเรามาดูกันที่ตัวของ Rift ตัวนี้นะว่าฝั่งตรงข้ามก็ยังไม่ได้เก็บได้นะราชวานของเราจะเอาหรือเปล่าครับเดินมาแล้วครับรอบนี้อยู่กันครบครับเดี๋ยวดูจาวานเราแต่ว่าจังหวะนี้ผม kite ตัวของวาลาดิเมียได้อยู่นะเก็บ stack หอกได้เยอะครับผมรอกระชากตายไปโอเคครับผมแล้วตัวของ Ambessa ฝั่งตรงข้ามพยายามจะเอาผมแต่ว่าเอาไม่ได้โดน double kill ไปครับผมกระชากหอกเก็บ stack ไปครับผมไม่มีเลือดพอแล้วนะแต่ตัวของจาวันโฟก็ไม่ได้เก็บตัวของอาทีเฮกต่อนะไม่ใช่ทีเฮกของตัวของรีฟนะครับผมก็เราทำอะไรไม่ได้ครับเราก็ต้องทำในสิ่งที่เราทำได้ด้วยการกระโดดหนีตัวของวอลลี่แบร์ก่อนนะจริงๆเมื่อกี้จะเอาป้อมมาเพจนะโอเค เกือบตายครับตัววอลลี่แบร์และตัวของจินนะพยายามดันป้อมเราอยู่นะจนถึงตอนนี้เจ้าวันโฟเราก็ยังไม่เก็บ object นะจนฝั่งตรงข้ามเก็บไปแล้วครับผมแต่ว่าตัวของ Ambessa เก็บป้อมได้และตัวของจินพยายามจะเก็บป้อมเราครับแต่ว่าเอาไม่ได้นะเราประกันไว้ทันครับแต่ว่าเลือดป้อมเหลือเพียงแค่สามสิบแปดเท่านั้นเจ้าวันโฟครับผมนึกว่าจะเดินมาอ้อมหลังอะที่ไหนได้ไปฟาร์ม golem ต่อครับโอ้โหนี่มัน jungle ตัวจริงครับผมฟาร์มแบบไม่สนโลกครับแล้วก็โดนฝั่งตรงข้ามเก็บไปซะงั้นโอเคครับจังหวะนี้การเดินเกมแบบปกติใช้ไม่ได้ผลแล้วนะเพราะว่า jungle เราเล่นไม่เป็นนะเราก็ต้องมาออกับเพื่อนนะครับหาจังหวะฟรีให้ได้ครับก็ตอนนี้โอ้โหแล้วตัวของจวันตายไปครับผมเอาก็ตอนนี้นะผมลงได้ตัวของโยมูมที่เรียบร้อยนะค่าเจาะเกาะผมก็ค่อนข้างเพิ่มนะและเจาะเกาะของตัวโยมูเนี่ยมันมี buff ความเร็วโจมตีให้แป๊บหนึ่งด้วยครับโอเคแล้วตีตัวของวาเลเมียแป๊บเดียวจะตายครับผมขอกระชากทีนึงครับผมแต่ว่าโดนซีซีไปไม่ไหวเลยครับผมเมื่อกี้หิวตัวของวาลาเมียเกินไปครับแต่ว่าจังหวะนี้เพื่อนเราไม่น่าจะเล่นได้ครับตัวของดาเรียสตายไปครับผมช็อตนี้ผมพาเพื่อนพลาดเลยนะแต่ว่าค่าตัวของวาลาดิเมียได้ตัวเดียวไม่คุ้มครับแต่ตัว Ambessa ลำยับครับผมจังหวะนี้โอ้โหลำยับครับผมมี Ambessa ช่วยแบกอีกหนึ่งคนก็อุ่นใจครับผม double kill ไป แล้วยังลำต่อครับผมโอ้โหเลือดเด้งเรื่อยๆแบบนี้โบลิแบร์จะทำยังไงแต่หันไปตัวของเซราฟีนแทนครับผมสู้ Ambessa ไม่ได้แต่ว่า Ambessa นะช่วยเพื่อนเอาไว้ได้ครับผมโอ้โหลำยับจังหวะนี้แต่ว่าตัวของโบลิแบร์ตีช็อตไปครับตัวของเจ้าวันโฟกระโดดเข้าไปครับผมจังหวะนี้ไม่น่าจะเอาได้หรือเปล่าเลือดไม่พอครับโดน stun คาป้อมแบบนี้ไม่รอดครับผมแต่ว่าตัวของจีนพยายามจะตีป้อมของผมนะไหลยับเลยนะแบบนี้ต้องค่อยๆครับผมกระโดดกระโดดไปเรื่อยๆครับกระโดดไปเรื่อยๆแล้วก็กระชากแบบนี้ครับผมก็ออกตัวของโยบูมาเนี่ยมันได้ buff ตีเร็วนะครับผมแล้วก็ได้ค่าเจาะเกราะด้วยนะแต่อาจจะเสียในเรื่องของการไม่มีดูดเลือดจากการไม่ได้ออกรุนคิงครับแต่ว่าเพื่อนเรายังสู้ไหวอยู่ครับจังหวะนี้ตัวของดาเลียสโอเคครับผมเก็บไปได้หนึ่งตัวนะและมังกรกำลังจะเกิดนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามังกรตัวนี้เราจะสามารถเอาได้หรือเปล่าโอเคครับผมมังกรตัวที่สองของทีมนะครับผมเป็นมังกรน้ำแข็งนะเราจะสามารถเก็บมังกรตัวนี้ได้หรือเปล่าถ้าเราเก็บได้ก็คืออุ่นใจเรื่องของการตัดโซดากอนไปครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าวันโฟของเราเดินลงไปที่เลนล่างนะไม่รู้เดินไปทำไมเหมือนกันนะทั้งที่เพื่อนทุกคนนะเดินมาที่ตัวของ buff มังกรนะตัวของดาเรสก็วับกลับบ้านแล้วครับผมอ๋อเหมือนตัวของเจ้าวานนะครับจะแบบเป็นผู้เล่นมือใหม่แบบมือใหม่จริงๆเลยนะครับผมแต่ว่าเราน่าจะเอาได้ครับกระชากเก็บเป็นที่เรียบร้อยครับผมฝั่งตรงข้ามมาช้าเกินไปครับผมโอเค Ambessa ช่วยแบกอยู่นะตานี้ยังไงยังไงยังไงชี้หายแล้วแล้วตัวของวูดี้แบร์กระโดดใส่ผมนึกว่าเขาจะเข้าตัวของ Ambessa นะก็เลยจะเข้าไปช่วยนะแต่ว่าตัวของเซราฟินช่วยผมจัดนะครับผมรอดหรือเปล่าผมรอดนะแล้วตัวของ Ambessa ก็รอดเหมือนกันเนี่ยผมอู้เกือบตายยกแผงแล้วตะกี้โอเคโดนดันมาที่ป้อมเลนกลางแล้วต้องรีบมากันครับผมก็ดีนะที่ตายนี้ตัวของเซราฟีนแบบว่าอยู่ติดหนึบกับเรามากครับแล้วตัวของฝั่งตรงข้ามอู้หูกระชากไม่ตายครับผมเมื่อกี้ตัวของลูนาฮอริเคนมันทำหน้าที่ได้ดีแล้วแต่ว่า damage ไม่ถึงครับผมแต่ตัวของ Ambessa นะลำไปสองตัวครับได้อีกตัวไหมไม่น่าได้ครับน่าจะรอดหรือเปล่าแต่ถ้าหิวแบบนี้น่าจะโดนซ้อนหรือเปล่านั่นไงว่าแล้วหูแล้วโดนล็อกตัวของจินแฟตมายิงแบบนี้โดน shutdown ไปเป็นที่เรียบร้อยครับตัวของ Ambessa โอเคครับผมจังหวะนี้ตัวของวูดี้แบร์ลึกมากครับเข้าตัวของจาวันโฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝั่งเรามาซ้อนทางด้านหลังครับผมเอาแล้วขังวูดี้แบร์เป็นที่เรียบร้อยแต่ ulti ออกไปได้ครับผมตัวของ Ambessa เจอตัววาลาดิเมียร์แล้วตัวของวาลาดิเมียร์มาสาด ulti ใส่ผมแบบนี้โอ้โหแต่ดีนะไม่โดน ulti ของ Ambessa โอ้โหต้องกระโดดออกมาจากนอกระยะ ulti จินก่อนอะไรไม่รู้ว่ามั่วตัวตัวตับไปหมดเลยแต่ผมยังฟรีได้อยู่โอ้โหใจเย็นนะ Ambessa จะเข้ามาเอาผมแต่ตัวของเซราฟีนขัดได้สวยครับผมจังหวะนี้ต้องถอยออกไปแล้วครับแล้วตัวของ Ambessa เหมือนจะพยายามขัดถ่วงเวลาไว้ให้ให้เรารอดออกมาได้แล้วตัวเองยอมตายโอ้โหผู้เสียสละที่แท้ true โอเคครับผมจังหวะนี้ตัวมอร์กาน่านะลึกคนเดียวครับเราค่อยๆตีไปเอาแล้วหลบล็อกได้แบบนี้ก็ kite ดีครับผม kite ฟรีดีตอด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 โอเคกระชากแตกไปครับครึ่งหลอดโดน shutdown เป็นที่เรียบร้อยตัวของมอร์กาน่าผมว่าถ้าผมได้ฟรีเนี่ยผมแบกทีมได้อยู่นะโอ้โหแล้วจังหวะนี้นัวกันอีกแล้วแล้วตัวของเซราฟีน ulti ไปโดนกี่ตัวไม่รู้แต่สวยแน่นอนครับผม kite ฟรีครับผมจังหวะนี้ฟรีจัดๆครับผมมีตัวของฮอริเคนครับมันแยกกระจาย stack กันได้ครับผมเก็บหมดตูดครับผมแต่ว่าได้ double kill นะเหมือนตัวของจวันจะได้เป็นตัวหนึ่งหรือเปล่านะโอเคจริงๆแล้วเป็น triple kill นะเนี่ยอ ตัวของมังกรนะกำลังจะเกิดอีกหนึ่งตัวนะแต่ว่าเราสามารถกลับไปเอาได้โดยการ teleport แบบนี้ไปเลยครับผมก็ไม่ต้องรอจาวานนะเพราะเราไม่รู้ว่าจาวานจะมาเอาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดเองครับผมสำหรับมังกรตัวนี้นะก็ตัวของ Kalista เนี่ยมันมีข้อดีอยู่ก็คือเวลามันตีเนี่ยมันสามารถ stack ได้นะจาก skill สามเนาะก็เดี๋ยวเรารอชาร์จแล้วก็กระชากทีเดียวนะมันอาจจะแรงกว่า smite ก็ได้นะครับผมโอเคแล้วตัวของจาวานตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วตัวของเซราฟินก็ตายด้วยเหลือตัวของดาเลียนะดาเลียไม่มาช่วยเราครับรอบนี้กลายเป็นตัวของดาเลียนะไปหิวป้อมซะงั้นนะผมไม่เอามังกรหรอเพื่อนมังกรไฟนะหูแล้วผมจะแตกผมจะแตกกระชากครับผมโอเคได้อยู่ครับผม stack ยังแรงอยู่นะจังหวะนี้ต้องแฟดขึ้นมาเลยนะทิ้งครับผมตัวของดาเลียทิ้งนะนายไม่ช่วยเราเราก็ไม่ช่วยนายนะผมบอกเลยครับผมแฟร์ๆครับผมโอเค ลาก่อนเพื่อนญาตินะฮะแต่ว่าเขาก็ป้อมได้หนึ่งป้อมนะก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกันก็ได้ตัวของ Ruined King แล้วนะแต่ชิ้นสุดท้ายผมจะออกเป็นตัวของ Collector เลยนะเอามากระชากแรงๆนะเผื่อแบบกระชากแล้วติด Collector อะไรอย่างงี้นะส่วนเอา Ruined King มานี่ก็คือเอามาตีพวกตัวแท้งนะฝั่งตรงข้ามโดยเฉพาะเลยนะเพราะรู้สึกว่าตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับผมแล้ว fight ทางด้านเลนบนยังไม่จบเลยครับผมตั้งแต่มังกรจนถึงตอนนี้นะต้องแจมซะหน่อยครับพร้อมกับ Ruined King นะผมโอ้โหจังหวะนี้ยังไงมาดิมาดิใครครับผมแล้วตัวของมอร์กาน่าโอ้โหแล้วหมีมาโอ้โหแล้วแฟดมาล็อกแบบนี้โอเคกระโดดกระโดดดึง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 ได้ไหมได้ไหมตัวมอร์กาน่าโอ้โหแต่ว่าไม่พอครับผมโดนตัวมอร์กาน่า shutdown ไปครับผมแล้วเพื่อนเราเล่นได้ไหมตัวของจวันโฟไม่น่าได้นะเล่นไม่ไหวครับผมเพื่อนเราโอเคครับผมต้องหาจังหวะดีๆสักรอบหนึ่งให้ได้ฟรีนะคือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดตายเนี่ยผมไม่ได้ผมไม่ได้ไหลหรือตัวของ Ambessa ไม่ได้ลำเนี่ยทีมก็แทบจะแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วเหมือนฝั่งตรงข้ามจะเปิดบาลอนนาชอเหรออุ้ยแล้วตัวของ Ambessa เข้าไปแล้วเฮ้ยเหมือนจะเปิดสวยอยู่นั่นน่ะฝั่งตรงข้ามใกล้ตายแต่ว่าเขาแฟดออกไปได้ครับตัวของวาลิดิเมียโอเคกดมุดไปเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วตัวของ Ambessa จังหวะนี้ไงต้องหลบ ulti เขาดีๆนะเผื่อเขากระโดดเข้ามาโอเคได้อยู่ครับได้อยู่จังหวะนี้ผมฟรีนะฟรีได้ครับฟรีฟรีกระโดดกระโดดกระโดดดึงดึงจิงโจ้จิงโจ้วิญญาณจิงโจ้เข้าสิงกระโดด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 ได้ครับผมโอเคตัวของวาลิดิเมียกลับมาแต่เพื่อนตายห่านหมดแล้วครับผมจังหวะนี้ผมเป็นตัวของ Ambessa ได้ triple kill ไปครับผมก็ฝั่งตรงข้ามมีอีกตัวหนึ่งคอยกันบ้านก็คือตัวของจินนะไปเอาตัวของบารอนนาชอก็ดีเหมือนกันนะครับผมเอาตัวของบารอนนาชอน่าจะชัวร์กว่านะอุ้ยแล้วรอบนี้จวันโฟจวันโฟเดินมาเอา object เพื่อนๆในที่สุดในที่สุดเขาก็รู้หน้าที่ของตัวเองแล้วทุกคนถ้าเกิดเราตัวของบารอนนาชอตัวนี้ได้เดี๋ยวก็อาจจะตัวของเอลเดอร์ดากอนได้ต่อนะถ้าเกิดตัวของจวันโฟเขารู้งานแล้วผมนี่ครับผมในที่สุดวานอนก็พัฒนาเนี่ยผมก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะผมจากที่ต้นเกมผมเหนื่อยอย่างมากในการเก็บ object คนเดียวนะครับผมได้บารอนนาชอมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผม Elder Dragon ตัวนี้นะถ้าเกิดได้มาก็การันตี auto win นะก็ฝั่งตรงข้ามเขามาเคลียร์ที่เรียบร้อยเหมือนจะไม่ปล่อยง่ายๆหรือเปล่าแล้วตัววูดี้แบร์เข้ามาคนเดียวแบบนี้แล้วผมมี Ruined King ผมว่าใครนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ของผมเยอะมากนะมาดิมาดิผมได้หมดเลยครับจังหวะนี้ได้หมดแต่กระชากแตกไปครับผมตัวของวลาดิเมียร์ตัวของ Ambessa โดนล็อกขาไปโดนไปอีกหนึ่งครับผม double kill ไปแล้วผมได้ตัวของมอร์กาน่าด้วยโอเคจะเข้ามาเปิดผมก็โดนเปิดซะเองครับผมวูบเฉยครับผมก็ตัวของ Kalista เนี่ยมันคลายได้เรื่อยๆแล้วมันกระโดดเรื่อยๆครับผมจะเห็นได้ว่าตัวมันพิ้วมากนะเนี่ยวิญญาณจิงโจ้เข้าสิงครับผมบวกกับออกของเจาะเกาะด้วยนะเลยทำให้แบบว่าเราสามารถ burst ได้ไว มากๆนะโอเคครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามกดยอมเป็นที่เรียบร้อยครับ จี จี ดับเบิลยู พี ครับเกมนี้ก็ถือว่าตึงใช้ได้นะตัวของวูดีแบร์ก็เล่นดีนะทุกคนเล่นดีมากนะตัวของจาวานอาจจะมีมึนๆนิดนึงแต่สุดท้ายก็กลับมาได้นะครับผมโอเคครับผม เอ็ม วี พี ไปนะเกมนี้ครับผมสิบห้า kill ตายสาม assist เจ็ดนะครับผมสำหรับตัวของ Kalista สายโยมูนะครับผมก็ถือว่าแรงใช้ได้ในช่วงต้นเกมนะแต่ว่าจะต้องออกของพวก Ruined King หรือไปแก้ในช่วงท้ายเกมนะไม่งั้นเอาวอลลีแบร์ไม่ลงนะครับผมก็ตัวของ Kalista เนี่ยเป็น เค ดี Carry ที่ผมมองว่าเป็น carry โนหนึ่งนะ patch ปัจจุบันเลยนะแต่ที่ผมไม่ค่อยแนะนำเพื่อนๆเนี่ยก็เพราะว่าตัวของ Kalista เนี่ยมันเล่นค่อนข้างยากนะครับผมแล้วก็เกิดยากนะถ้าเกิดไม่ได้มากับ carry หรือ support ที่รู้ใจนะครับผมก็พยายามเล่นตัวที่แบบว่าเป็นตัวลุยๆให้ตัวของ Kalista เนี่ยได้เข้าไปยืนใน fight นะมีตัวยืนค้ำให้ Kalista ได้ฟรีบอกเลยว่าทีมแทบจะการันตีชนะเลยครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks นะครับผมหรือ link donate ที่อยู่ใต้ description เลยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย